ทนายนิด้าเผยโพสต์สะท้อนสังคม หลายคนมีนิสัยแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งทนายความชื่อดังอย่างทนายนิด้า ทนายความที่เป็นทนายความส่วนตัวของสาวแมทภีรนีย์ที่ได้ทำการฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดด่าหยาบในประเด็นก่อนหน้านี้ และได้เคลียร์กันจบไปแล้วนั้น ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กทนายนิด้าระบุว่า หลายคนให้ค่าให้ราคากับตัวบุคคล มากชนิดที่ว่า แค่เป็นคนนี้พูดก็ถูกแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องคิด วิเคราะห์ แยกแยะอะไร และแค่เป็นมึงก็ผิดแล้ว มึงไม่จำเป็นต้องมาอธิบายอะไรให้วุ่นวายด้วย การที่เราเป็นคนใจร้ายขึ้นไปทุกวัน เป็นส่วนหนึ่งของการให้ค่าหรือด้อยค่าคนชนิดที่กล่าวมานั้น จนมันทำให้กลายเป็นเรื่องปกติ วันหนึ่งโดนกับตัวเองมาก็อย่ามาร้องละกัน และในเวลาต่อมาทนายนิด้าก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเธอเองระบุว่า คือมึงไม่อยู่ข้างเหตุผลน่ะ มึงอยู่ข้างคน นี่ไม่ได้พูดถึงกรณีไหนเป็นพิเศษนะคะ เจอแบบนี้มาเยอะมาก บ่อยมาก จนมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะเอาแบบนี้กันจริงๆหรอ?